ระวังรอประจอมเป็น <laughs> พรุ่งนี้ถึงจะได้ปรุงใจจะขาดถ้าไม่ได้ทำอย่างอื่น <laughs> ฉันจะทำทอดมันทอดกุ้ง กุ้งเป็นแพเขาเรียกอะไรนางเรียกทอดอะไร ก็ทอดมันกุ้งเนาะ ทอดแพกุ้งอะทอดอุ้ยนั่นแหละทอดกุ้ง โอเคเราจะมาผสมนะคะอันนี้น้ำเป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาด ใส่แป้งลงไป อันนี้เป็นแป้งข้าวโพด ใส่ไป ค่อยดูก่อนดูสักหน่อยก่อน แล้วก็ฉันจะใส่แป้งข้าวเจ้าไปด้วย แป้งข้าวเจ้าไปนิดนึง เดี๋ยวคนก่อนนะ เดี๋ยวคนก่อนตีแป้งก่อน จริงๆมันต้องใช้มือนะ อันนี้ยังหลงเหลงนะ ยังหลงเหลงอยู่ ถ้าอย่างนี้ทอดไม่ติด <laughs> อันนี้ยังหลงเหลงอยู่ เดี๋ยวใส่ไปอีก ใส่อีกจากบังหนึ่งก่อนนะ <laughs> ดูแล้วพอมันหลงเหลงแล้วก็ใส่เพิ่มไปอีก แป้งข้าวเจ้าด้วย โอเคเดี๋ยวฉันจะเอากุ้งใส่ไปเลยนะคะ ไม่ทอดมดนี่หรอกค่ะทอดมดนี่เดี๋ยวมันจะ สว่าง <laughs> สว่างเข้าตา คนที่เป็นมืออาชีพก็อย่าว่าฉันเด้อ เดี๋ยวรอก่อน ย่างกุ้งน้อยอยู่ตอนนี้ เละงานนี่เลย <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าโมรุจ่าใส่ไปจะขึ้น นี่ขนาดว่าไม่มากนะ โอเค มันตั้งจังซี โอเคเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ ฉันจะใส่พริกแกงเป็นพริกแกงโคราชมันจะมีความหยาบๆนิดนึง ใส่ไป มีความหยาบๆนิดนึง นะมันต้องจัดจานนิดนึงนะคะ โอเค ใส่อาจารย์ชูไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลไป นิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลา แค่นี้ก่อน ใบมะกรูด โรยๆไปหั่นสวยไหมล่ะคะฝีมือฉัน <laughs> ฝีมือการหั่นมะกรูดฉันเป็นไง อยู่แต่ที่ฉีกใส่อยู่แล้ว ใส่ไป เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะชิมน้ำมันนิดนึงดิ มานางมาเนี่ยเด้อ จืด <laughs> ไอ้ยังจืด ทุกคนคะมาดูใกล้ๆนะ ก็ผสมแป้งอะไรค่ะเวลารสชาติโอเคแหละให้หนืดๆนิดนึง ลองดูนะ ลองดูนะคะ น้ำมันร้อนแหละฉันจะตักลงไปเลย <laughs> โอ้ยจะ ยีหนาแตกไหมเนาะ โอ้น้ำมันยังไม่ร้อนมาก <laughs> เล่นไฟเลย กลัวมันจะไหม้แล้ว หนาแตกเลยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรสง เดี๋ยวรอเร่งไฟเร่งไฟก่อน ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็ดี <laughs> กลัวมันจะไหม้อ่ะก็เลยใส่ไฟอ่อนๆก่อน น้ำมันนี่เป็นน้ำมันหมูที่ฉันเจียววันนั้นเด้อ ทุกคนเห็นไหมหนูซูมไปใกล้ๆมันลอยของมันตอนแรกมันก็จมแล้วเพราะมันยังไม่สุกแต่ว่าแป้งมันไม่เยอะแค่นั้นมันอาจจะไม่ค่อยเกาะกันเท่าไหร่อะค่ะ มันจะมีแตกบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเราใช้แป้งไม่ เราไม่ได้ใส่แป้งหลาย เราเน้นไปทางกุ้งอะ เน้นไปทางกุ้งอะแล้วเราก็จะไม่ทอดกรอบเยอะนะเดี๋ยว มันจะเหลือรสชาติกุ้งเนาะ <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวดู จะเป็นกุ้งกระจาย <laughs> เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู นี่ฉันจับได้เลยนะแสดงว่ามันก็ติดกันแต่แบบว่า อายา เอามา หมาบอกแม่เป็นไร สีสันสวยนะ เหมือนไปเหตุ สวยค่ะ แต่อีกด้านนี้จะไม่ทอดกรอบนะ โอ้เดี๋ยวกุ้งมันแห้งเกินไปไม่อร่อย แหลมเลย แผ่นอาจจะไม่สวยนะไม่สวยแต่แซ่บ พอ ประมาณนี้พอ แห้งมากเดี๋ยวขม ใส่ตะแกรงไว้ เดี๋ยวอันนี้มันลงทีหลัง เดี๋ยวสักแป๊บนึง โอเคเนาะ อ่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งกระทะสามอัน ต่อนะคะ ต้องอย่างนี้ เมื่อกี้มันน้ำมันยังไม่ร้อน เอ๊ะ ดูอันนี้ทอดเสร็จแล้วเมื่อกี้ สีสันก็สวยงามนะคะ นี่ แต่ฉันจะไม่ให้กรอบมาก ให้กินไหม กรอบมากเดี๋ยวกุ้งมันไม่มีรสชาติ มันจะเป็นเหมือนฟาง อร่อย นายชิมเลย ก๊อฟก่อน ชิม นี่ค่ะ อันนี้จะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะ แต่ดูในกล้องมันอาจจะเหมือนแบบดูก็กรอบนะ แต่อันเนี้ยจะกรอบหน่อย แต่ฉันว่าประมาณเนี้ยค่ะ กำลังกินเหมือนหอยทอด มันจะมีความแบบ กุ้งมันยังหวานอยู่อะ ไม่ธรรมดานี่ ทำครั้งแรกนะเนี่ย เสียชาติจะตอนทอดทีแรก <laughs> น้ำมันยังไม่ร้อน <laughs> อาย ค่ะ ขอบคุณนะ สูตรบางคนเขาก็ใส่ไข่ แต่อันนี้ฉันไม่ได้ใส่ไข่ ฉันใส่แต่แป้ง จ้ะ โอเค ปิดจ็อบ โอเค เดี๋ยวจะเขมือบแล้ว